สวัสดีครับ คลิปนี้พระสมเด็จที่นำมาให้ชมนี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ ใหญ่ พระประธานนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานจุดสังเกตก็คือต้องมีเส้น ใต้ตักนะฮะแล้วก็ บางพิมพ์ อย่างเช่นพิมพ์นี้จะมีเส้นใต้ฐานที่สองหรือฐานบัวด้วย จุดนี้เป็นจุดสังเกต และก็ที่สำคัญก็คือก็ต้องมีเส้นชายจีวรนะครับ พระสมเด็จองค์นี้พระเกศจรดซุ้มนะฮะ แล้วก็มีพระกันข้างซ้ายนี้นะครับประเดี๋ยว เมื่อดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงก็จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็จะเห็นรอย แตก ตามพื้นผิวนะครับ แล้วก็เส้นซุ้มมีการเซตตัวเห็นชัดเจนนะครับเส้นสายขยุกขยิก นอกจากนั้นเราจะเห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมาด้วยนะครับ พระองค์นี้มี วรรณะเป็นสีขาว ซึ่ง วรรณะที่เป็นสีขาวนี้ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ชัดเจนและจะเห็นมวลสารต่างๆที่อยู่ในเนื้อพระชัดเจนนะครับ ด้านหลังจะมีรอยปูไต่ปรากฏอยู่ มีรอยหนอนด้นนะครับ แล้วก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา พระองค์นี้มีร่องรอยของการลงรักไว้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระที่ แม่เหล็กดูดติดค่อนข้างจะแรงนะครับ ดูด้วยตาเปล่าจากรูปภาพนี้เราก็เห็นพวกก้อนเหล็กนะฮะที่เป็น ลักษณะของเหล็กน้ำพีอย่างเช่นจุดนี้นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลาย สังเกตได้จากมีเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้น กรอบกระจกนะครับ ฐานสิงห์เล็กคม ฐานล่างมีการตัดเฉียงนะฮะ การนั่งจะเห็นหน้าแข้งซ้ายและก็พระบาทซ้ายค่อนข้างจะชัดเจน พระพักตร์ลักษณะเหมือนผลมะตูมนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ เราเห็นร่องสังกติชัดเจนนะครับ พระเกศจรดซุ้มนะครับ พระอุระนูนเด่นวงแขนก็วางงดงามนะฮะฐานล่างสุด มีร่องรอยของการ ยุบตัวเป็นแนวยาวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฐานสิงห์เล็กคม ส่วนเส้นแซมมอง ด้านนี้ไม่ค่อยเห็นนะฮะ ต้องไปดูอีกด้านหนึ่ง ตามขอบ เราก็เห็นรอยปริรอยแยก พอสมควรนะฮะ มีร่องรอยของรักเก่าที่ฝังติดอยู่ แล้วก็เห็นก้อนมวลสารบ้างเป็นบางจุดนะครับ ตรงนี้เป็นสี ฟ้าของดินนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นสีเขียว รูปนี้นะฮะ จะเห็นเส้น ใต้หน้าตักนะฮะตรงนี้นะครับ ตรงคอก็มีมวลสารปรากฏให้เห็นมีรอยปริรอยแยกให้เห็นนะครับ พระกันเห็นลางๆนะฮะพระเกศ อ่อนช้อยไปจรดซุ้ม พระศอค่อนข้างจะสูงนะฮะพระอุระนูนเด่น ฐานสิงเล็กคม พื้นผิวด้านในนะฮะ ยังมองไม่ค่อยชัดเจนนักเนื่องจากการถ่ายรูปด้วยกล้องปกติธรรมดา รายละเอียดจะไม่ชัดเหมือนใช้กล้องกำลังขยายสูงถ่ายนะครับ ด้านหลังขององค์พระก็ปรากฏมวลสารค่อนข้างจะเยอะนะฮะ จุดแดงดินกำแพงจุดดำเศษลักเศษถ่าน ดินสีฟ้านะฮะปรากฏให้เห็น รอยปูไต่รอยหนอนด้น ก็เห็นชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะฮะพุทธศิลป์มีความงดงามนะฮะ ส่วนรอยเปื้อนเป็นลักษณะสีแบบนี้นะฮะสีคล้ำแบบนี้ น่าจะขับขึ้นมาจากบนองค์พระนะครับ พื้นผิวก็มีรอยแตกให้เห็นนะฮะ ถือว่าพระองค์นี้ มีความงดงามคลาสสิก จะสวยไม่สวยต้องมาดูด้วย กล้องกำลังขยายสูงนะครับ มองแบบนี้อาจจะ ดูความงดงามไม่ชัดเจน รูปนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงด้านหลังนะฮะ จะสังเกตเห็นว่ามีมวลสารค่อนข้างจะเยอะ นะครับ สีฟ้า นะฮะสีแดง เหล็ก น้ำพีเหล็กไหล สีเหลือง เศษลักเก่า แล้วก็มีจุดสีขาวของผงพุทธคุณนะฮะ รูปนี้ก็จะเห็นร่องรอยของปูนที่งอกทับลักนะฮะ ที่เป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ เห็นก้อนเหล็กเห็นดินสีฟ้าดินสีเหลืองจุดดำจุดแดง เมื่อเราซูมเข้ามาใกล้ๆนะฮะจะเห็นพื้นผิวที่มีลักษณะแกร่งเหมือนหินอ่อน และก็เต็มไปด้วยมวลสารที่ซ่อนไว้นะครับ ดินกำแพงดินสีเหลืองก้อนเหล็ก จุดดำจุดแดงครบครัน อันนี้เป็นเหล็กไหลนะฮะ ดินสีฟ้าดินสีเหลืองจุดดำจุดแดง ร่องรอยของลักเก่าที่ถูกปูนงอกทับไว้นะครับ ภาพนี้เป็นพื้นคูหานะฮะก็มีมวลสารปรากฏให้เห็นเช่นเดียวกัน ดูความพริ้วของเส้นซุ้มนะฮะตามขอบเส้นซุ้ม เส้นสายจะขยุกขยิก ดินกำแพงนะฮะเหล็กดินสีฟ้า เศษลักเก่า ดินสีเขียวดินสีฟ้าจุดสีเงินแวววาว ดินกำแพง เหล็ก รอยแตกเก่าเส้นลักเก่า ปรากฏให้เห็นบนพื้นผิวขององค์พระชัดเจน การเซตตัวการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้มเห็นชัดเจนนะครับ ดูด้วยรูปถ่ายจากกล้องปกติธรรมดาก็มองไม่เห็นความงดงามนะครับ ดังนั้นยุคสมัยนี้นะฮะเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเช่นกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ รูปนี้เป็นรูปของฐานเขียงด้านขวานะฮะหัวฐานมีการตัดเฉียงเล็กน้อยนะครับพื้นผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็ปรากฏมวลสารให้เห็น ฐานสิงเล็กคมมีความสูงนะฮะตามส่วนที่ลาดเอียงก็จะเห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาชัดเจน ในพื้นผิวก็มีความงดงามหนึบนุ่ม มองแล้วสบายอกสบายใจนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฐานที่สองนะฮะ ผิวมีการเซ็ตตัวเนื้อพระมีการเซ็ตตัวเป็นผลึกนะครับ รูปนี้เป็นหัวเข่าด้านขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นพระบาทซ้ายนะครับ เนื้อหา วันณะเป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็มีสี เข้มสีอ่อนลดหลั่นกันไปซึ่งเกิดจาก ธรรมชาติ สร้างสรรค์ หัวเข่าด้านซ้ายขององค์พระเส้นชายจีวร เห็นดินสีม่วงในเนื้อหา ดินสีแดงดินสีฟ้า เศษลักเศษฐานปรากฏชัดเจน หน้าท้องวงแขนสวยลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด ดินสีฟ้าดินสีแดง มีความงดงามเป็นธรรมชาติมาก พระอุระก็นูนเด่นนะฮะ มีรอยแตกมีเส้นลักฝังติดอยู่ พระเกศนะฮะจรดซุ้ม เส้นซุ้มก็มีการเซ็ตตัว มวลสารต่างๆก็ปรากฏให้เห็น พระพักตร์นะฮะมีรอยแตกปรากฏอยู่มีเส้นลักฝังติดอยู่ มีเศษลักเศษฐานมีมวลสารมีจุดสีขาวของผงพุทธคุณนะครับ พระกันนะฮะเห็นลางๆนะพระกันข้างซ้ายตรงเส้นนี้นะครับ รอบๆบริเวณนะฮะ ก็มี มวลสารปรากฏให้เห็น เรามาดู องค์พระจากกล้องกำลังขยายสูงแบบสดๆกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีมวลสารค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ รอบๆบริเวณพระพักตร์นะครับ พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงนะฮะ พระอุระกนูนเด่นวงแขนเขาวางสวยนะฮะ แขนข้างนี้จะทิ้งตรงกว่าข้างขวานะครับ การแตกก็เป็นการแตก โดยธรรมชาติวิทยาของปูนนะฮะ เส้นลัก เก่าก็ฝังติดอยู่ตามรอยแตกแล้วก็มีปูนงอกทับไว้ ตรงนี้เป็น หัวเข่าด้านซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ นี้เป็นหัวเข่าด้านขวา เส้น ใต้ฐานนะฮะ ก็พอมองเห็นลางๆนะครับ เมื่อเราซูมเข้ามาใกล้นะฮะ ก็จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะ จะเห็นธรรมชาติ ของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นเนื้อหาที่เป็นผลึกเหมือนหินอ่อนนะครับ พื้นผิวด้านล่างในส่วนที่ต่ำนะฮะจะเห็นปูนสีขาวงอกขึ้นมาหนา นะฮะ เส้นใต้ฐาน ใต้ตักก็เห็นลางๆนะครับ ตรงนี้เป็นฐานที่สองนะฮะ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์ ตรงนี้มวลสารจัดจ้านนะฮะ มวลสารครบ เนื่องจากองค์นี้เนื้อพระเป็นสีขาวนะฮะก็เลยต้อง ปรับไฟ ให้แสงสว่างน้อยลงนะฮะไม่งั้นถ้าไฟ จ้าไป จะมองไม่เห็นนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏอยู่ทุกจุดเลยนะฮะ เส้นซุ้มขยุกขยิก มีบิดมีเบี้ยวนะฮะ เส้นสาย ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะครับ มวลสารมีหลายแบบนะฮะ สีแดง สีดำ สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง เหล็กไหล เหล็กน้ำพีนะครับ แต่ยังไม่เห็นทองคำ ไม่ทราบว่าไปซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับ สีม่วงก็ยังมีนะฮะ เมื่อเราซูมเข้าไปใกล้อีกนะฮะ เราก็จะเห็นเนื้อใน ที่เป็นผลึก นะฮะ มีการเซตตัว เป็นก้อนนะฮะ สีสันแตกต่างกันไป อย่างเช่น ฐานที่สองนี้นะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตนะฮะ เพราะว่า เป็นการสร้างจากธรรมชาติ ถ้าพระองค์ไหนนะฮะไม่มีผลึก ไม่มีน้ำมีนวล สีสันเป็นสีเดียวกันทั้งองค์นะฮะ หรือว่า ไม่ใช่ลดหลั่น ตามธรรมชาติแบบ พระแท้นะฮะ เราต้องคิดว่าเป็นพระสมเด็จที่ไม่ใช่เป็นพระสมเด็จที่เก่าถึงยุค อาจจะเป็นพระเลียนแบบนะครับ รอยแตกนะฮะ เป็นธรรมชาติและมีการ เซตตัว มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ มวลสารสีแดงสดตรงนี้นะฮะ น่าจะเป็นดินกำแพง ก้อนนี้น่าเป็นเหล็กน้ำพีนะฮะ สีน้ำตาลตรงนี้เป็นดินสีเขียวนะฮะ ดินสีฟ้า มี สี มีสีขาว สีน้ำตาล สีเทา สีเหลืองผสมปนเปกันไปนะครับ เส้นซุ้ม เส้นบังคับพิมพ์ มีการเซตตัวให้เห็น มีร่องรอยของลักเก่าที่ยัง หลุดไม่หมดนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็มวลสาร เยอะเช่นเดียวกันนะครับ สีเทาแบบนี้เป็นสีเทาของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด แล้วก็มีปูนงอกทับขึ้นมานะครับ ดินสีเหลือง ดินสีฟ้า จุดสีขาวของผงพระพุทธคุณ พื้นผิวมีความสูงความต่ำ สีเหลืองของดินครับ สอเหลืองนะฮะ มวลสารต่างๆที่ปรากฏให้เห็นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจุดดำจุดแดง เม็ดเล็กๆนะฮะ ก็อยู่ในเนื้อพระ หยดน้ำยา เช็คอายุแคลไซต์ลงไปนะครับ น้ำยาก็กรอกเป็นเม็ดกลม ฟองอากาศก็ขึ้นมานะครับ แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับ ส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอยนะฮะ ส่วนมวลสารต่างๆก็เป็นส่วนน้อยที่ผสมอยู่ในเนื้อพระไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อแน่ใจว่าฟองอากาศขึ้นดีแล้ว แล้วก็พระสมเด็จเป็นพระสมเด็จที่มีอายุถึงยุคแล้วเราก็ต้องรีบเช็ด น้ำยาออกนะครับ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานนะฮะ น้ำยาจะกัดเนื้อพระทำให้ด่าง ขาดความสวยงามนะฮะ การหยดน้ำยาเช็คอายุแขนไซส์ก็ควรที่จะหยดในมุมที่ ไม่ค่อยมีความสำคัญนัก เช่นมุมด้านล่างขององค์พระไม่ว่าซ้ายหรือขวานะครับ ส่วนด้านหน้าองค์พระห้ามขาดเลยนะฮะ เพราะว่า จะทำให้พระ เสียความงดงามไป เรากลับมาดูด้านหน้าต่อนะฮะ ดูความงดงาม ของธรรมชาติ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ องค์นี้ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะเยอะนะฮะ พระแต่ละองค์นี้ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแตกต่างกันนะครับ อยู่ที่ว่า ลักษณะของปูนที่ เป็นมวลสารหลักเป็นส่วนผสมหลักนะฮะว่าจะเป็นปูนชนิดไหน เป็นปูนดิบ ปูนที่เผาไฟแล้ว นะฮะ แล้วก็ มีอินทรีย์วัตถุผสมเยอะไหม ก็คือพวกว่านพวก เศษอาหารพวก กล้วย ถ้ามีอินทรีย์วัตถุผสมเยอะ เนื้อพระก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงนะฮะ เพราะว่าอินทรีย์วัตถุจะมีการย่อยสลาย องค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความงดงาม คลาสสิกนะครับเส้นสาย ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะฮะถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงก็ตาม แต่ไม่มีเส้นไหนที่ขาดที่แหว่งนะครับ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นความงดงามคลาสสิกนะฮะ อย่างนี้ถือว่าเป็นคลาสสิกนะฮะ มีการกร่อนมีการแหว่งแต่ไม่ขาด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ